เฮ้ยมึงได้ยินเปล่าวะเขาชอบคนรุ่นเดียวกันนะ
เต็มสองหูเลยพี่คิง
พวกพี่มองเพื่อนผมทำไมเนี่ย
เรียกพี่ใครเรียกเรียกพี่ทำไม
ก็เมื่อกี้นะ
ไอ้พวกพี่เนี่ย
ก็บอกให้เรียกพี่ไม่ใช่เหรอก็เรียกพี่ไปแล้วไงอะไร
โยโย่เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนกันเว้ยเราเพื่อนกันโย่เว้ยเราเพื่อนกัน
ไม่ต้องเรียกพี่แล้ว
ไม่เป็น
เรียกชื่อเฉยๆไปเลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เธอทำอะไรอ่ะ โอ้น่าจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันละไหว้ด้วย
ก็ไปทักให้มันไหว้ทำไมแล้ว
แต่ว่าที่นี่มันดีนะเว้ยพวกเรามาอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเล่นกับเด็กๆเนี่ยหน้าพวกเราจะได้เด็กลงไง
แต่ซิ่วก็ดีมันก็ได้เรียนเด็กๆไงไอ้สามคนนี้มันเหมือนไม่มีพวกเราอยู่ในห้องอะ ดูนั่งกันแบบ
ก็ตามข้อสอบ
พวกนี้เด็กเรียนเหรอเออพวกเด็กเรียน
พวกแก ใช่ใช่ได้กลิ่นอะไรปะ
มันกลิ่นเหมือนอะไรวะ
อย่ามองไง
อย่าหม่องอะไรวะ
อย่ามองที่คนแก่เขาใช้กันนะมึง เออ
บอกบอกมาซิว่าเราใช้หงไทย
กูว่านะ มาจากไอ้สามน้านี่แน่เลย
สามน้าที่ไหน
ไอ้สามตัวเนี้ย ต้องซิ่วมาแน่เลยว่ะหน้าแก่มาก
เออ
เออจริงด้วยเอางี้ดีกว่า ไปทักกันหน่อยดีกว่า เออ หวัดดีพวกเธอ มารับลูกเหรอ
พวกเรามาเรียน
เออ
ฮะมาเรียน
เออดีวะ
ยังไหวอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมมาเรียนไม่ได้แบกหาม
เออ
ไม่ไหวอ่ะงอเอาละ
เฮ้ยใจเย็น
นี่ลุงคะเก็บแรงไว้เยี่ยวเถอะค่ะ
เออ
นะคะ
ยักจะมากไปแล้วพวกเราอ่ะ
ที่มากเกินไปนั่นน่ะคือหน้าของพวกนายนั่นแหละ
แก่มาก
แต่ทำไม
หน้าพวกแกนะคะ มันเกินวัยอะค่ะ
พวกฉันเนี่ยแก่กว่าพวกแกทั้งหมดเลยพวกแกควรจะเรียกพี่สิวะ
ไม่เรียกทำไมอะ
อ้าวรุ่นพี่นะเว้ย
ก็คืออยากให้เรียกพี่ว่างั้นเถอะ
เออ
โอเคพวกเรา
เรียกพี่ก็ได้
สวัสดีครับพี่
ยอมไหมยอมไหม
ชื่ออะไรปะวะ
เอ้ยนี่มันจะหมดคาบแล้วอาจารย์ยังไม่มาอีกเลยว่ะ
คุยกับเราเหรอ
ฮะเพื่อนเพื่อนผม
นอกจากอาจารย์ยังไม่มานะนางชาเลตก็ยังไม่มาเลยเนี่ย
เออไปไหนอะ
ใครวะชาเลต
เพื่อนพวกเราค่ะ
ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ยไม่เคยเห็นนี่หว่า
มาแล้วนะนางตัวดี
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
สวัสดี
อุ๊ยอะไรอ่ะพี่ต้นสินกรรมฝากมาให้
พี่เติ้ลพี่เติ้ลสินกรรมที่ตามจีบแกมาตั้งนานหลายปีเลยไม่ใช่หรอทำไมแกยังแบบว่าไม่ใจอ่อนอีกอะเฮ้ยพี่เขาน่ารักนะ
นี่ไม่ค่อยชอบคนแก่ชอบคนแบบรุ่นเดียวกัน
อะไรนะ ไม่ชอบ
คนแก่
คนแก่ แรงมากแรงแรง
แถวนี้
แรง
เฮ้ยเฮ้ยมึงได้ยินเปล่าวะเขาชอบคนรุ่นเดียวกันนะ
เต็มสองหูเลยพี่คิง
พวกพี่มองเพื่อนผมทำไมเนี่ย
เรียกพี่ใครเรียกเรียกพี่ทำไม
ก็เมื่อกี้นะ
ไอ้พวกพี่เนี่ย
ก็บอกให้เรียกพี่ไม่ใช่เหรอก็เรียกพี่ไปแล้วไงอะไร
โยโย่เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนกันเว้ยเราเพื่อนกันโย่เว้ยเราเพื่อนกัน
ไม่ต้องเรียกพี่แล้ว
ไม่เป็น
เรียกชื่อเฉยๆไปเลย
ใช่เรียกชื่อเฉยไปเลย
เราชื่ออะไร
หมื่น
เนี่ยคิงหน่วย
หมื่นคิงนวย
หมื่นคิงนวย
คือพอมีสาวๆมาเนี่ยอยากอยากดูเด็กอยากไม่แก่ว่างั้นเถอะ
เราก็ไม่ได้แก่เลยนี่หว่า
พูดไม่ได้ไม่แก่
เราเพื่อนกันนะเว้ยเฮ้ย
เป็นไงเธอชอบไหมอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วว่าชอบคนรุ่นเดียวกัน
น้องชาร้อนมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ชาเลต
น้องชาเลตมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ไม่มีค่ะตอนแรกนะนึกว่าเข้าห้องผิดเห็นหน้าเลยนึกว่าเรียนวิชาประวัติศาสตร์พวกแก่บ้าน้ำลายพูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่องดูสารรูปตัวเองซะก่อนเถอะก่อนจะไปจีบคนสวยอย่างฉัน
เฮ้ยโอ้ย
I have to go now sorry
ไปบายไปบาย
ไปเลยโอ้ด่าเสร็จไปเลย
เออ
เป็นไงผมไม่บวชแล้วโดนด่าอย่างเงี้ย
เป็นไงเป็นไงเพื่อนกู
อ้าวตอนท้ายก็พูดยังไงอะไรจะกินสตรอเบอรี่อะไรวะ
เขาบอกว่าไปก่อนนะบายบายทุกคนคือยังอยากให้เรียกพี่อยู่หรือเปล่า
มึงจะเรียกเฮียอะไรก็ได้มึงเรียกเลย
เออเฮียอะไรล่ะไม่ใช่พ่อกูนี่พวกมึงอ่ะ
มึงพูดเองนะไอ้คิง
เออเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งแต่กูเป็นกระเทยกูไม่เคยต่อยใครเลยนะเว้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า